สวัสดีครับพ่อพี่น้องมื้อนี้ ทีมงานช่างสมานมาอยู่ศูนย์เด็กพี่น้อง คือทางโรงเรียนศูนย์เด็กเพิ่น ครับอยากให้เด็กนักเรียนในบ้านดาวคะนองวัดบ้านดาวคะนองนี่พี่น้อง มีโฮมอยู่พี่น้องเพราะว่า หม่องเด็กเด่นนี่นะพี่น้องมันตากแดด มันแดดหลายเพิ่นก็เลย ครูเพิ่นก็เลย อยากให้มันห่ม เพื่อสิได้ลูกหลานเพิ่น มาเล่น ออกมากลางเว็นก็ได้พี่น้องถ้ามันห่มแล้ว ครับชาวบ้านเพิ่นก็เกณฑ์ชาวบ้านพ่อแม่ทุกคนนะพี่น้องมาซอยกัน ครับทีมงานช่างสมานก็มาคือเก่าพี่น้อง ครับช่างเตอะแล้วก็ช่างเขมรแล้วก็ช่างแอด แต่ว่าก็มาบ่ครบทีมเพราะว่า ต่างคนต่างอยู่หลายที่นะพี่น้อง แต่ว่าชาวบ้านดาวคะนองเพิ่นก็ร่วมแรงร่วมใจกัน ออกมาเฮ็ดครับ อยู่ศูนย์เด็กพี่น้องมื้อนี้กลับมาอยู่ศูนย์เด็ก ครับสร้างโก้ขึ้นสูงขนาดพี่น้อง อยู่ศูนย์เด็กวัดบ้านดาวคะนอง มาทำให้ มองให้นักเรียนอยู่ เพื่อจะได้ ออกมาข้างนอกพี่น้องอยู่แต่ข้างในหลายมันก็แออัดพี่น้อง อยากให้นักเรียนออกมา เพื่อจะได้ออกมาตากอากาศเนี่ย ครับนี่คือศูนย์เด็กวัดบ้านดาวคะนองพี่น้อง ครับเพิ่นก็บ่มีทุนมีหยังดอกพี่น้องก็ชาวบ้านแล้วก็ แล้วแต่กำลังศรัทธาออกซอยกัน ผู้ละเล็กละน้อย นะครับ ซื้อสังกะสีมามุงแหน่แล้วก็ เสาเพิ่นก็เอาเสาเก่า อยู่วัดนี่แหละพี่น้อง ทางสมานก็มารวมเฮ็ดงาน นำเพิ่นแล้วก็ ซอยเป็นปัจจุปัจจัยเล็กๆน้อยๆนะครับเพื่อ ซื้อเครื่องดอกเครื่องดื่มให้ ครับ ชาวบ้านผู้เพิ่นออกมาเฮ็ดมาสร้าง ซอยกัน คาดว่าสิเอาให้แล้วจักสิแล้วบ่แล้วดอกครับพี่น้องมื้อนี้ นี่ครับศูนย์เด็ก คือเพิ่นอยาก มุ่งเพื่อถ้ามีเป็นหน้าฝนนะครับนักเรียนก็สิออกมาเรียนได้ แล้วมุงหลังคาแล้วพี่น้องนักเรียนก็ออกมา
เดี๋ยว เอาหนานี่เอาหนานั่นไปก้อนนี่
ได้อยู่บ่ วิดอยู่วิดอยู่
คือเป็นตะขาดเลยพอต่อคือปาดผู้ใดปาด ขวาง
ครับคุณครูเพิ่นก็ เฮ็ดกับข้าวอยู่พี่น้องเดี๋ยวจะ ไปหาเพิ่นแป๊บนึง ครับสถานที่ศูนย์เด็กเพิ่นก็กว้างขวางดี
ไปเป่าไทย
แม่ครัวกำลังทำกับข้าวอยู่
เขากลางค่ะอาหารประจำ
เพิ่นว่าอาหาร ตามแต่เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่ามันเป็นงานหาพี่น้องมีหยังก็กินไป
ทอดปลาทอดปลา
ครับ
ปลาปลาปลา
ตำบักหุ่งอาหารพื้นบ้านเท่านี้ล่ะค่ะ
ที่ซอยบ้านเฮานี่แหละครับพี่น้องบ้านดาวคะนองว่ามีการมีงานหยัง ครับซอยเต็มที่อาสาเพื่อประชาชนดีๆ ครับ มีหยังก็กินกันไปเพราะว่าเป็นการหาพี่น้องบ่ได้ว่าจ้าง ชาวบ้านก็มาหลายพี่น้องมื้อนี้มาซอยกัน ว่าสิเอาให้มันแล้วมื้อเดียวจักแล้วบ่แล้วดอก เฮ็ดแซ่บๆเด้อแม่ครัว
แซ่บน้ำผู้มัก ของแซ่บน้ำผู้มัก
แม่ครัวเฮ็ดแนวใดก็มักเบิดนั่นน่ะ ทีมงานสร้างก็เฮ็ดไปเรื่อยๆพี่น้อง เดี๋ยวครู่เพิ่นมาเดี๋ยวจะ ถามให้เพิ่นสัมภาษณ์นี่นะพี่น้องเนาะ
ก้อนแล้วนี่ บ่มี ไปซื้อเอาเงินมาตัว เงินมาสิไปซื้อ เนี่ย
ซื้อหยังซื้อหยัง
เพิ่นอยากได้กอกยา เอ้านี่ตัวมันดีคน
ขึ้นข้อ2แล้ว
นี่เราต้องปีใหม่
ขึ้นข้อ2แล้วอันหนึ่ง
นี่เหรอ เอาเลย
<laughs> ชาวบ้านก็มาซอยกันหลายเนาะพี่น้อง เพื่อลูกเพื่อหลานจะได้อยู่
มันจะได้เมื่อเอารถพุ่น
โอ้ยก็บ่ว่าแล้วมือเลื่อยก็อยู่นี่ เอารถ
นี่ เมืองมันนี่
เมืองมันนะฮะ ท่อกันเขาเจ้าว่าท่อกันครับ
โอ้ โอ้ยังคือมาตรงกันใช่ไหม
อุ้ย
3 เมตรทวนนะว่างงเป็นงงๆ
เออ
เอาว่าวัดเราเป็นอันเดียวกันพี่
เว้ย
เฮ้ยจะเอาแต่ละมีข่อยบอกไปว่าไม่ท่อกัน
เล่นมุกขนาดเว้ย
วัดไปว่าวัดเราเป็นอันเดียวกันพี่
ติดตะปูวะ
โดนเลย
ติดตะปูแล้วเนี่ย
นี่เนี่ยก็บอก
ข้า
โอ้ยตุนเลย
ของไรเลยเนี่ย
ง่ายไปที่
พลิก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 
ให้มัน
อยู่ไว้อยู่หันจะตัดมาหอดที่
พุดเลิกเอาสิ
เดี๋ยวผมคือเต้นลองๆแนวนั่นวะ
โอ้มันบ่เต้นปานนั้นเลย
โอ้มันคือเต้นนุ่งสายถูกป่ะ จานให้จานพูดเรื่องเสียกใส่ตะปูไฟแพร่วิทย์อะไร
เราวัดใส่ตะปูปั๊บเลย เราเห็นตะปูบ่ได้เลยเราวัดใส่รถ
คนยังมาขวาง ใส่ตะปูเดียว คือเลย
เป็นศูนย์เด็กวัด ศูนย์เด็กวัดบ้านดาวคะนอง ชาวบ้านพร้อม กันมาเฮ็ด ต่อเติมพี่น้อง มอง เด็กนักเรียน ออกมาเล่นพี่น้องมันก็ต่อเติม เพื่อจะให้นักเรียนได้ออกมาพักผ่อน พี่น้อง นี่แหละครับอยู่วัดบ้านดาวคะนองนี่ครับ ชาวบ้านก็ร่วมแรงร่วมใจกัน เพื่อลูกเพื่อหลานอนาคตข้างหน้าพี่น้องเพื่อเยาวชน มีหยังก็ซอยกัน ชาวบ้านเฮาบ่ขาดแคลนน้ำใจพี่น้อง บ่ว่าสิเฮ็ดหยังเฮ็ดหยังพี่น้องก็ร่วมแรงร่วมใจกันดี โดยนำทีมโดยคุณพ่อผู้ใหญ่บ้านนะครับพี่น้อง มื้อนี้พ่อผู้ใหญ่บ้านเพิ่นก็มาแล้วเพิ่นก็ มีธุระนะพี่น้องมีธุระไป ก็เลยบ่ได้อยู่
ถ้าแม่นว่าก็กูมือมันสิว่าตัวละแสนเนาะ แสนไป ใส่พลน้ำมันได้ใส่ท่ากันตำใหญ่ล่ะ ว่าแล้วมันได้ใส่ตำ
สร้างเถอะฝากบอกท่องเนี่ยนี่ มันเฮ็ดหยังบอกท่องนำแน่นี่มันเฮ็ดหยังอยู่ท่อง มันคือบ่มา ถามข่าวมันดู
เฮ้ยเฮ้ยจะถามหยัง
โอ้
ก็ไม่เกี่ยวมันไปไส
แก้วเฮ็ดงานตัว
ไปไส
อยู่บ้านเฮาเฮ็ดอยู่บ้านเฮา
เอาเลื่อยโสแรงเอานมถึงง่ายเนาะ ข่าว จังไหว
มาแต่เด็กเราเนี่ยมา
ฮะ เอาไปบวก
เฮ็ดเอาล่ะ
เขาก็บ่ไปเรื่อย
พักเที่ยงพักเที่ยงกินข้าวกินข้าว
เพิ่งเพิ่นจะเรียกมื้อนี้
กินข้าวเที่ยงเด้อพักเที่ยง
เพิ่นจะเรียกมื้อนี้
เออมื้อนี้น้ำมัน2 ลิตร สองที่สอง
เออ2 ลิตรก็สิจ่ายให้ดอก
พูนสั่งคู่ เออ มันดีเลี้ยงบ่ได้ อันนี้จังไดล่ะ น้ำมัน2 ลิตรก็
อาหารโอ้
เอามาให้เราเด้อ
อดก็นั่งผู้เดียวอด
2 ลิตร 100 บาทนะ สองที่ก็สิ75 บาท
90
90 บาท 200 200 พอดี
พักเที่ยงพอดีพี่น้องเดี๋ยวกินข้าวเที่ยงก่อน เดี๋ยวจะเฮ็ดงานต่อ กำลังกินข้าวเที่ยงมาเด้อพี่น้องเด้อ
บูมมากินข้าวบูม
เอา
มามามา โอ้ยวางกันจะบ่เมื่อยเขาข่อยหรอก
ยุกหัวมันทำยุกหัวมัน
เอาดอกไม้มาให้
ค่ะใจอยากไหลมา
เขาเด้อพี่น้อง อีไหลก็ดูหัวปลาอยู่ เรื่องนี้นี่พี่น้องเด้อ
โอ้ย
กินข้าวกินข้าวกินข้าวกำลังพักเที่ยงกินข้าว
ไทยรถไทยรถ
เขาเปลี่ยน
อาปากซะบ้าง
ไป
ซะบ้าง อ๋อ เห็นแต่อีไหลก็มีร้านหัวปลา
ก็เลยพาได้หน่อยไปพุ่น ไปแล้ว มองที่แม่นผนังอีหยังมันเนาะมันก็บ่ได้เฮ็ดได้ถูคักอะนะบุ๋มเพราะว่ามันสุกมันสุกเสริมได้หน่อยก็สิเอามือไปจับไปหยังแน่นะ
นี่ยังล่ะ
เพราะว่าอยู่
พักเที่ยง ได้ส่ำนี้ละ เดี๋ยวนี่ก็เที่ยงแล้วเฮ็ดงานต่อ ว่าสิเอาให้แล้วมื้อนี้จักแล้วบ่แล้วดอก ครับ เพิ่งได้ส่ำนี้ละ กำลังพักเที่ยงอยู่ กินข้าวเที่ยงแล้วก็จะทำงานต่อ
เอ้า เป็นยังไง
มาเลย
ไม่ตกใจบ่
พ่อใหญ่สายจะปากเตะ พ่อใหญ่สาย
เอ๊ะ สิว่าจะเลิกกับเตะนี่ แล้วว่ามันไม่ตกใส่
บ่
โอ้ย นั่น
ยังล่ะเฮียน่ะ
หัวปลา
โอ้
เฮียพี่
ไม่ตกใส่ โอ้ย ไปเตะไม้
ไป
ไปตุ้ย
โอ้ย ดีกันจะเป็นทายเป็นตาแท้
เออ
ตอนอาบปากหนักใส่ยัง
ที่บัวขาด
โอ้ ครูเพิ่นก็นะครับ
เป็นผู้ที่สอง ที่แรกไม่
นั่งกินข้าวอยู่
เพราะว่ามันเป็น มันติดต่อกัน สัมผัสกัน เฉพาะมันได้เป็นยาวมาเลย
ให้ไปดูให้หางเลย
อืม
ไปดูได้เลย
ที่แรกไม่มี มามือเทียบมือที่สอง สั้นเด็กก็มีปล่อย
ขอพักเที่ยงก่อน พักเที่ยงแล้วจะเข้าก็จะเฮ็ดต่อ บ่แล้วครับมื้อนี้ มื้อนี้บ่แล้วพี่น้องครับ เพราะว่าค่ำแล้วยาก ภารกิจ ทุกคนก็ทยอยเมือ เอาเป็นมื้ออื่น มื้ออื่นคือสิแล้วอยู่ มื้อนี้ก็ไล่ส่ำนี่ละ เห็นว่าเอามื้ออื่น มื้ออื่นจั่งสิแล้ว ครับ มื้ออื่นให้มันแล้วไปเบิดแม่นบ่ ครับ หาเหื่อหาแฮงไทบ้านคือเก่านั่นล่ะ มื้ออื่นซอยกันแต่เช้า เพราะว่ามื้อนี้ค่ำแล้วพี่น้อง บ่จะเอาให้แล้วบ่แล้ว
หมู่ก็อย่างมื้อหางัวหาควายนะ
ครับ ครับ เป็นมื้ออื่น เอาเป็นมื้ออื่น
แล้วก็สีก็เอาไม้ทับไว้ละ
เอาเป็นมื้ออื่นเด้อคุณครูเอ้ย เป็นหยังมาใหม่
ค่ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ อื่นก็ขอเหื่อขอแฮงคือเก่าหั่นล่ะ จั่งสิแล้ว
ขอเหื่อขอแฮงไทบ้านเพิ่นเนี่ย
ค่ะ
มันยาก บางคนก็มีภารกิจ แต่ละคน
ต้องเฮ็ดยามแลง
ครับ ก็มื้ออื่นก็มาซอยกันคือเก่านั่นล่ะ
มื้อนี้เพิ่นก็ซอยเต็มที่เนาะ
ครับ เป็นว่ามื้ออื่น มื้ออื่นมาเริ่มต้นใหม่ มื้อนี้เอาส่ำนี้ละก่อน เอา มื้อนี้ก็ได้ส่ำนี้ละ ค่ำแล้วพี่น้อง ศูนย์เด็ก เพื่อนักเรียนจะได้ออกมาเล่นนะครับ กิจกรรมกลางเว็นก็ได้พี่น้อง เพราะว่ามันแดด เพิ่นต้อง แดดเพิ่นก็เลยจะมุงครับ ไทบ้านเพิ่นก็ซอยกัน ร่วมแรงร่วมใจกัน พร้อมเพรียงกันพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้มันค่ำก็เลยบ่แล้ว เอาเป็นมื้ออื่นครับ คาดว่ามื้ออื่นอาจจะแล้วอยู่พี่น้อง มื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อน ค่ำแล้ว ค่ำแล้ว
หลังว่าขนาดเฮ็ดเชือกซ้ำนี้ วัดเปิดวัดเวียน
<laughs> ดังใหญ่เนาะ มันดังหน่อยเว้ย ขนาดว่า
ถ้าแม่นมากวมเหมาะมากอีกเฮ็ดสิคักอีกวะ
เขา
จะไปเลี้ยง
กันมุงแล้วก็กับทางนี้ก็ถือว่างานมันค่อย
ได้บุญ จักอยู่
วันจันทร์ก็ได้ใช้งาน
เออ วันจันทร์ก็ได้ใช้งาน
พอดี พอดีเนาะ มื้อนี้วันเสาร์ อื่นวันอาทิตย์ พอดี พอดีวันจันทร์ใช้งาน
บ่ว่าแล้ว บาดนี้ก็พร้อมเพรียงเฮียงหน้ากันมื้อนี้แล้วแน่นอน
ห่วย
มาซอยกันคือเก่าเฮาละ
ยังมาถ่าย
ถ่ายว่าเสือกินกา
ที่กา
เออ
เสือที่กา
เสือกินกาก็ถ่ายตัว
ครับ เสี่ยรถตู้เพิ่นก็สิมาซอยคือเก่านะพี่น้อง คันบ่มีเพิ่นบ่แล้วเด้
นำกันนั่นล่ะ
ถ่ายคนขี้ร้ายแท้
เป็นโปรโมเตอร์ใหญ่
ใหญ่เด้ล่ะ
ครับ
คันเพิ่นบ่มาซอยก็บ่แล้ว
ครับ
โอ้ย ก็แล้วคือกันนี่ว่าเป็นผู้เดียวเลย อาศัยแฮงหมู่แฮงบ้านคือกันแหละ
เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงครับ เป็นหัวหลัก
กูว่าให้
ให้ก็แล้วไป
เอา มื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้อง เดี๋ยวมื้ออื่นยังมาเฮ็ดต่อ ครับ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อครับเด้อ สวัสดีครับ